สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Bigkung Gaming นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม World Conqueror โฟร์ นะครับหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเลือกเล่นเป็นประเทศไทยแล้วกันนะฮะโอเค นี่ ซึ่งแน่นอนว่านายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ตอนนี้ยังไม่มีนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปิดโปรนะฮะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
ผมจะทำการสร้างรถถังนะฮะ แล้วก็คุ้นไหม
จะดีเหรอพี่
อย่าถามเลยว่าจะดีเหรอ
โอเคซึ่งนายพลของเรานะครับจะยัดเป็นเจ้าคนนี้แล้วกันนะครับอาคูลนอฟหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจนะเป็นทหารอ่ารัสเซียนะฮะที่แบบล่าสุดเลยนะครับมีประเด็นกับยูเครนนะครับซึ่งเป็น พลรถถังที่สามารถสังหารทหารยูเครนได้มากนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะไม่มั่นใจนะก็คือมีการรบของทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาญี่ปุ่นหรือว่าจีนหรือว่า นานาประเทศต่างๆที่แยกออกไปเป็นประเทศนอกจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแต่ว่าทางด้านของรถถังนี่จะเป็นสงครามโลกครั้งที่สองนะ โอเคเราเป็นพันธมิตรกับกับกัมพูชานะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการบุกแล้วกันนะครับแล้วก็ ยิงไป บอกเลยว่านายพลคนนี้โหดมากนะฮะ โอ้นี่สิงคโปร์เป็นปรปักษ์กับเราเหรอฮะ โอเคทุกคนผมจะทำการอ่าสร้างเรือนะครับแล้วก็ยัดนายพลไว้นะฮะนี่ โอเคแล้วก็ทางด้านของเมือง จะทำการ สร้างทหารนะฮะแล้วก็ยัดลุงตุ้นเข้าไปนะฮะโอ้โห แน่นอนนะฮะนี่นะครับเราจะยึดทางด้านของมาเลเซียกับสิงคโปร์ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ดูจากท่าทางแล้วคลิปมันน่าจะยาวกว่านี้แล้วก็วันนี้ผมมีธุระด้วยนะเอ๊ะทำไมเรือเรายิงกากๆแปลกๆโอเค โอเคแล้วเราส่งลุงตุ้นมานะ <laughs> โอเครู้สึกว่าเมืองนี่ จะโดนเราแล้วนะ ผมจะทำการ ดูหน่อยว่าเมืองเราสามารถอัพได้เอาเป็นที่ เออเราจะได้มีเงินเยอะๆนะฮะถึงแม้ว่าเงินเราจะเยอะแล้วก็ตาม โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการส่งทหารลงมานะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการยึดมาเลให้เร็วที่สุดนะฮะ เล่นนั้นนะครับก็ได้มีประเทศที่แพ้ไปแล้วหลายประเทศนะครับแล้วก็แบบว่าล่มสลายไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะบุกทั้งพม่านะฮะ โอเคอุ๊ยรู้สึกว่า นี่บังคลาเทศหรือเปล่า โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการอ่านี่นะฮะเขาเรียกว่าปืน ยิงระยะไกลนะครับ นี่แล้วเราก็จะใส่นี่เลยนะฮะสตาลินนะครับนี่อุ๊ยบอกเลยว่าโหดมาก โอเค มาเลแตกหรือเปล่า เอ๊ะรู้สึกว่ามาเลจะไม่แตกเนี่ย โอ้เขามีฐานทัพอยู่ตรงนี้ปะโถเอ้ย ก็ถึงว่าแหละทำไมยังไม่ล่มสลายนะฮะ
เฮ้ย ช่วยกูด้วย
โอเค กลับมาก่อนฮะ ยิงถล่มเรือก่อน เดี๋ยวอินโดได้ใจนะ แล้วเราก็จะส่ง พลทหารคูลูนอฟอะไรทักอย่าง <laughs> โอเคเราจะยึดสิงคโปร์นะฮะ เครื่องบินเจ็ตนะฮะไปทิ้งระเบิด บึ๊บ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงได้อย่างสวยงาม อวสานสิงคโปร์ฮะ เสียดายนะครับที่เราเป็นพันธมิตรกับกัมพูเชียนะ ไม่งั้นเสร็จเราไปแล้วนะ <laughs> ผมบอกเลย โอเค เดี๋ยวเราสร้างกองทัพเรือที่แข็งแกร่งก่อนนะ เดี๋ยวผมจะใส่ เป็นนายพลคนไหนดี เออ เป็นฮิโรฮิโตะได้ไหม ในระหว่างทางที่ผ่านมานะฮะ ได้แบบว่ามีประเทศที่เสียหายหลายแสนนะฮะ แหม รู้สึกว่าอินเดียจะส่งนายพลมาหาเราแฮะ เพราะฉะนั้นผมจะยิงใส่เลยแล้วกันนะครับ อื้อหือ โดนเข้าไปความแรงนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะ ฟิลิปปี อัดเข้าไป สวย แหม รู้สึกว่ามาเลพยายามจะยึดเรานะฮะ เรียกว่าจะมาทวงอำนาจคืนว่างั้นเถอะ ศรีลังกาก็ไม่ยอมนะฮะ โอเค อื้อหือ อัดเข้าไป คือรถถังผมเนี่ยผมไปอัพมาเต็มหมดแล้วนะ ก็คือถ้าแบบว่ายิง ยิงแล้วแบบศัตรูตายในทีเดียวก็คือเราจะสามารถยิงได้เรื่อยๆนะฮะ อัดเข้าไป โอเคครับผม นี่ดูลุงตูนเราบ้างดีกว่า แค่เดี๋ยวเราจะทำการบุกขึ้นประเทศนี้นะฮะ เอ๊ะ แล้วผมจะลงตรงนู้นยังไง แล้วเราจะยึดพม่าได้เมื่อไหร่ โอเค เดี๋ยวลงน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ขออัพเมืองด้วยนิดหน่อยนะ เอาเป็นนี่ละกัน เมืองที่มีแบบว่ากฎหมายนะฮะ พิพากษานะ ตรงนี้ผมจะเป็นรถถังเล็กแล้วกัน โอเค ตรงนี้เราเอาเป็นเรือดำน้ำแล้วกันนะครับ โอ้ กราฟประเทศสวยงามมากนะ ประเทศไทย ก็ทางภาคใต้ก็เป็นของเราแล้วนะ ผมจะทำการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดหน่อยนะ โอเค ทิ้งใส่มาเลเซียแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งพลล่มลงอินโด โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็สั้นๆมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมต้องรีบไปทำงานเนี่ย เดี๋ยว ครั้งหน้านะครับ เราจะมายึดทั้งเกาะอินโดนีเซียนะ แล้วก็จะยึดพม่าให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะ ก็เกาะอินโดก็เยอะเหมือนกันนะฮะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ